ทุกวัน ตู้จดหมายหน้าห้อง 303 จะมีจดหมายใหม่วางอยู่เสมอ ทั้งที่เจ้าของห้องนั้นหายตัวไปนานหลายปีแล้ว ฉันชื่อเบียร์ เพิ่งย้ายมาอยู่ห้อง 302 ของคอนโดเก่าๆ แห่งหนึ่ง ข้างห้องฉัน คือห้อง 303 ไม่มีใครอยู่ แต่ทุกเช้า จะมีจดหมายปรากฏในตู้จดหมายของห้องนั้น ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีตราประทับ และไม่มีใครเห็นว่ามันมาได้ยังไง ตอนแรกฉันคิดว่าไปรษณีย์วางผิด แต่พอดูดีๆ จดหมายพวกนั้นไม่เคยซ้ำกันเลย บางวันเป็นซองเปล่า บางวันเป็นภาพถ่ายขาวดำที่ถ่ายอยู่หน้าห้องฉันเอง ฉันเอาไปถามนิติของคอนโด เขามองหน้าฉันแล้วเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่าห้อง 303 ไม่มีคนอยู่ตั้งแต่ปี 54 หลังไฟไหม้ ฉันขนลุก กลับขึ้นห้องแบบไม่พูดอะไรอีกเลย คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ รู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่หน้าห้องทั้งคืน ฉันลองมองลอดใต้ประตูออกไป เห็นเงาคนยืนเงียบๆ อยู่ตรงนั้นจริงๆ วันรุ่งขึ้น ฉันทนไม่ไหว เลยลองไขตู้จดหมายห้อง 303 ด้วยกุญแจผี ข้างในมีจดหมายแค่ฉบับเดียว เขียนด้วยลายมือประหลาดๆ ว่า ขอบคุณที่เฝ้าดู ฉันจะย้ายไปห้องคุณแทน ฉันขว้างจดหมายนั้นทิ้ง แล้วรีบกลับเข้าห้อง หลังจากวันนั้น ไม่มีจดหมายที่ห้อง 303 อีกเลย แต่เริ่มมีของแปลกๆ โผล่ในตู้ของฉันแทน ขนแมวสีเทา ปลอกคอเก่าๆ และฟันซี่หนึ่ง ฉันย้ายออกภายในอาทิตย์นั้น ไม่หันกลับไปมองอีกเลย แต่แม้จะย้ายที่อยู่ใหม่ ฉันก็ยังฝันถึงเสียงเคาะประตูตอนตี 3 บางคืน ฉันพบกระดาษแผ่นหนึ่งใต้ประตู มันเขียนแค่ว่า เรายังไม่ได้ทำความรู้จักกันเลย